สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเราก็มีรถตู้มาชี้เป้ากันอีกหนึ่งคันครับนะคันนี้เป็น Toyota Hiace ครับนี่ เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัวดีเซลครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ ซ่อมบำรุงตามบิลแล้วครับนี่ ราคาคันนี้ก็ผู้ขายตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครมองหารถตู้อยากจะได้เอาไว้ใช้งานก็ลองดูครับนะ ก็ เอาไว้เป็นรถออกทริปท่องเที่ยวครับเป็นรถใช้ครอบครัวก็ได้นะค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับรถตู้ ทำได้หลายแบบนะครับ ก็กับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ครับใครรับได้ก็ลองดูครับ คันนี้เครื่องเป็นดีเซลนะครับก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ดีกว่าเบนซินนะครับนะช่วงนี้ <laughs> นะทำทำมาใหม่ครับจบๆครับสีภายในแอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับเจ้าของก็บอกไว้เช่นนี้ครับก็ดูรถได้คันนี้อยู่ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับนะใกล้สนามบิน เจ้าของบอกว่าส่งได้ทั่วไทยครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะจะมีเบอร์โทรแล้วก็ รายละเอียดต่างๆไว้ในนั้นเรียบร้อยครับนะติดต่อได้โดยตรงเลยครับนะช่องทาง Facebook แบบนี้ครับข้อความพูดคุยสอบถามส่งคลิปต่างๆได้เลยนะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ